นี่คืออะไรอ่ะ ไม่กล้าเดิน ไม่กล้าเดินเลย เดินไปได้ไหม
ระวังแตกเด้อ
ตกใจ โอ้ สวัสดีค่ะพี่ๆยินดีต้อนรับเข้าสู่สองเข้าสู่ช่องน้องนุ่นสาวลาวแล้วจ้าก็คือน้องนุ่นกลับมาจากสถานีพร้อมพงษ์นั่นคือสถานีพร้อมพงษ์นะคะพี่ๆแล้วก็นี่ก็จะเป็นห้าง
ห้างห้างเอ็มคอเชีย
ห้างเอ็มคอเชียวันนี้
เอ็มโพเรียมเอ็มโพเรียมเอ็มโพเรียม
เอ็มคอเรียก อ๋อ
วันนี้น้องนุ่นจะพาทุกท่านไปไปห้างเนี่ยไปลองเลย
วันนี้ ไป ไปห้าง
แต่ว่าทางที่เชื่อมต่อไปห้างไม่ธรรมดาเนี่ย
เป็นแบบแปลกเนาะแบบเป็นสะพานที่แปลกสำหรับน้องนุ่น
โอ้โหไปไปเบิ่งกัน
ใช่ แบบไม่เคยเห็นมาก่อน
เลยนี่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 คือสะพานมุมนี้ก่อน
โอ้โห
นี่มุมนี้คือสะพานความยาวไปนู่นเลยเห็นบอ
ว้า ว เขาเขาเรียกว่าสกายวอล์กใช่ไหม
ก็คือสกายวอล์กสะพานลอยฟ้าอย่างเงี้ยข้างบนจะเป็นรถไฟฟ้า
โห
บี ที เอส ข้างล่างก็จะเป็นถนนนะสามชั้นเลย
ว้า ว สามชั้นเลย
มา
สวยมาก โอ้โห
เป็นยังไงดูพื้นดูพื้น
พื้นสะอาดมาก
พื้นก่อน
ทั้งที่คนเดินนะคะพี่ๆ แต่พื้นสะอาดมาก ข้างๆของน้องนุ่นก็จะเห็นต้นไม้ เหมือนเราเดินในป่า
เหมือนในป่าเลยทั้งที่เราอยู่ท่ามกลางความเจริญ
ใช่ทั้งที่แบบ ทั้งที่แบบอยู่ข้างข้างความความความเจริญ
ความเจริญ
ใช่แบบสวยมาก ข้างบนก็จะเป็น
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้า
ชีส
ทำได้ไงอ่ะ แบบประหยัดพื้นที่มาก
คือเขาเรียกว่าจัดสรรพื้นที่
ใช่จัดสรร
ให้เกิดประโยชน์
จัดสรรพื้นที่
โอ้โห
โอ้โห
สวยมากเลย
เหมือนเราเดินในป่าเลย
มุมนี้น้องนุ่นมุมนี้เลยน้องนุ่น
สวย ว้าว
จากจุดด้านบนแล้วมาด้านล่างเป็นยังไง
ด้านล่างสวยแบบบรรยากาศดีมาก จากด้านบนที่คอยลงที่ลงมาใช้แบบเราก็เห็นภาพเล็กๆ แต่พอมาดูด้านล่างแล้วแบบ สวยมากแบบมีนกแล้วก็มี อะไรอ่ะเขาเรียกสระน้ำสระน้ำโอ้โห
สวนน้ำเป็นสระน้ำ แล้วมี
คือแบบ ความบรรยากาศดีมากเลยอ่ะตอนเนี้ย
แล้วมีสิ่งที่ตื่นตากว่านี้นะน้องนุ่น เดี๋ยวจะพาน้องนุ่นไปดูสะพาน สะพานอ่าสะพานข้ามที่เป็นจอ แอล อี ดี
โห จริงเหรอ
มาเดี๋ยวพี่พาไป คือตอนนี้น้องนุ่นย่างขึ้นมานะ บนสกายวอล์กอ้ายให้น้องนุ่นเว้า อ่าเส้นทางที่เราไปว่าน้องนุ่นเห็นอีหยังแหน่
นู้นได้เห็น ต้นไม้ แล้วก็เห็นพื้นสะอาดมาก ทั้งที่เป็นถนนนะคะพี่ๆแต่ไม่เหมือนบ้านเราเลย จริงถ้าที่เป็นถนนแต่แบบพื้นอะสะอาดมากแล้วก็ได้เห็นต้นไม้เหมือนเราเดินในป่าแบบแล้วมันก็มีความ
<laughs>
แบบลมพัดมามันก็เย็นเหมือนธรรมชาติ สวยมาก โอ้แบบต้นไม้แบบเขียวมากทั้งที่อยู่ อยู่กรุงเทพอยู่ประเทศไทยแบบอยู่ ท่าม
ตึกสูงใหญ่
อยู่ที่ตึกสูงใหญ่อะแต่ว่ามันมีต้นไม้
แต่ว่ามีต้นไม้
ก็คือแบบสวยมากที่ที่แบบทำได้ไงอะ
น้องนุ่น เลี้ยวไปทางไหนแล้วโอ้โห
ทั้งที่แบบพื้นนี่แบบมันไม่ใช่อยู่ อยู่ข้างล่างนะแต่มันอยู่ข้างบนแต่ก็เอาที่ดินที่ดินมาจากไหนอะ
ตอนนี้ความตื่นเต้นนะ ถ้าเบิ่งกันทุกท่านนะครับว่าน้องนุ่นเพิ่นจะมีอาการแบบไหนเนาะเมื่อเพิ่นได้เห็นสะพานหรือว่าขัวขัวที่เป็นจอ แอล อี ดี นะครับให้คนให้สำหรับคนย่างข้ามนะฮะแต่ว่า ปกติแล้วถ้าเป็นจอ แอล อี ดี แล้วบ่าวจะบ่ย่างบ่กล้าเหยียบเด้ย้านมันแตก
บอกฮะ จริงเหรอแบบเห็นแต่ในคลิปไม่จะได้เห็นตัวจริงจริงๆเหรอเนี่ย
อ่า อันนี้เด้
เห็นแต่ในคลิปหนูไม่เคยเห็นนะพี่พี่เอ้ยหนูจะได้มาเจอแล้ว
อ่า อ้าวอ้าว มื้อนี้ภูมิใจนำเสนอเลยทุกท่านเลยอยากให้น้องนุ่นได้เห็นนะ นี่เลยเข้าทางนี้เลยน้องนุ่น เดินเข้าไปเลยน้อง ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ๋อ โอ้ สวยมาก เฮ้ยเอเขาเย็นมากเลยอะ เข้ามาแล้วแบบเย็น
จะเจออะไรจะเจออะไร
ฮะ นี่คืออะไรอ่ะ ไม่กล้าเดินไม่กล้าเดินเลย เดินไปได้ไหม ฮะ
ระวังแตกเด้อ
ตกใจ โห โห มันจะไม่แตกไหมอ่ะ เราต้องเดินเร็วๆใช่ปะ อุ้ยอันนี้กัด ตกใจอันนี้
รองเท้าหลุดรองเท้าหลุด
โห
ให้น้องนุ่นเดินไปอีกรอบแล้วก็เดินกลับมา
เฮ้ยกลัว
อ่ะ เดินไปอีกรอบก็เดินกลับมา
มันแตก
เป็นไงเป็นไงบอกความรู้สึกแน่
ตื่นเต้นแบบกลัวมันแตกแบบใจเต้นตุ๊บตับตับเลยเวลาที่เดินไปอ่ะ แบบมันมีแสงไฟภาษาอังกฤษแบบเนี้ยยิ่งแบบตกใจคิดว่ามันเป็นอะไรเป็นเหมือนแปลงร่างอะไรประมาณนี้แหละ
เคยได้จอยติดบนกำแพงบนบนบนตึกเนาะ
ใช่เคยจะติดบนตึกไม่รู้ว่าเราจะได้มาเหยียบ มาเดินตรงนี้
คนอื่นเขาก็เดินเขาก็เดินเหมือนกันนะ
เขาก็เดินปกติแต่เรากลัวมาก เหมือนแบบกลัวมันทะลุลงไปเลยอะ
<laughs> ไปเดี๋ยวเราออกไปด้านหน้ากัน นู่นมองไปด้านนอกนู่นสะอาดไหม
ว้าว
เดี๋ยวเราจะออกไปด้านนอกไปด้านล่างแล้วก็ไปลา เอฟ ซี กันด้านหน้าเนาะ
ใช่สะอาดมาก สวยมากๆเลย
ฮะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย น้องนุ่นจากจุดนั้นน้องนุ่นที่เราเดินมาน้องนุ่น นี่จุดที่เราเดินมาสกายวอล์ก
โอ้โห เขาจะไปด้านบน
แล้วเราจะเดินไปตรงนี้
ตรงนี้เดินเดินไปใช่ไหม
ไป
คือสะ มาก
คือวันนี้บอกเลยว่าบ่าวผู้เองก็ดีใจหลายดีใจหลายในที่ได้พาน้องสาวได้มาเห็นความเจริญนะฮะได้มาเปิดหูเปิดตานะครับได้มาเปิดโลกแบบใบใหม่อีกของน้องนุ่นนะฮะความเจริญของประเทศไทย ที่อยากให้น้องนุ่นนำเสนอนะฮะออกสู่สายตาของคนทั่วโลกเลยก็ว่าได้ว่าประเทศไทยเจริญขนาดใด
บอกเลยแบบสวยมาก
ตรงนู้นนี่มีทางเดินสำหรับคนพิการด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
คนพิการทางขา
เอ้าจริงเหรอ
วีลแชร์สำหรับวีลแชร์
โอ้
เป็นไงประเทศไทย
สุดยอดมากรอบคอบมาก
ก็คือทำให้ทุกคนได้ใช้ประโยชน์จากสูงสุด
ใช่ แบบสุดยอดมากๆเลยอะ
ปะเป็นไงตอนเนี้ยบอก เอฟ ซี หน่อยว่าอยู่ตรงไหนตอนเนี้ยความเจริญขนาดไหนประเทศไทย
ก็คือตอนนี้อยู่ที่
พร้อมพงษ์
สวนพร้อมพงษ์อยู่ที่พร้อมพงษ์
ห้างเอ็มสเฟียร์
โหแบบตื่นเต้นมากแบบสวยมากพี่ๆแบบ อยากให้ทุกคนได้เห็นสิ่งที่สวยงามแบบเหมือนทั้งที่อยู่ในตึกนะ แต่ว่าแบบว่ามันเป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติ เหมือนเดินมาเมื่อกี้นี่ใช่แบบเห็นไฟ เดินเขาเรียกว่าอะไรอะกระจกใช่ปะ
แอล อี ดี
แอล อี ดี ใช่แบบสวยมากแบบไม่เคยเห็นน่ะเดินไปแล้วมันมีแสงขึ้นมา ก็คืออยากให้
ไอ้ก็ว่าไอ้ก็นึกว่าน้องเคยมาแล้ว
บ่เคยแบบบ่เคยเห็นอย่างแบบนี้เลยอะ
นู่นนู่นนู่น
โอ้มีหลากหลายให้ชมมากแบบ ประเทศไทยสุดยอด
ยังมีอีก
มีโอ้ต้องขอบคุณประเทศไทยมากๆเลยนะคะ
ยังมีอีก
แบบที่สร้างสิ่งแบบสวยงามมาให้แบบให้พวกเราได้รับชม ถ้าคนไหนยังไม่เคยมาก็มาได้นะคะ แบบพี่ๆแบบว่ายอดวิวแบบหลักล้านมากจริง ๆ มาเห็นแล้วแบบจะตื่นตื่นเต้นเหมือนน้องนุ่นเลยแบบเหมือนครั้งแรกที่ได้มา ก็คือคลิปนี้น้องนุ่นก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะคะพี่ๆฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องนุ่นด้วยจ้า เพื่อให้น้องนุ่นมีกำลังใจให้คลิปต่อไปเด้อจ้า ไปเด้อเด้อขอบใจประเทศไทยเด้อจ้า ขอบใจสถานที่